อ๋อเป็นตัวนี้เหรอ
มันยากมาก
ยากเหรอ ไหน
โอ้ได้แล้ว ขอโทษนะผู้ชมที่มันแตกนิดนึง
โอเคถ่ายละ
ทุกคน
ทุกคนไหนล่ะ เรียกใคร
ทุกคน
อืม
วันนี้เรามาแกะขนมโกโกวาปิกาจูกัน โซปิกาจู อย่าตกว่า
หืม อ๋อเป็นตัวนี้เหรอ
มันยากมาก
ยากเหรอ ไหนไม่ว่ามันนิ่มนะมันไม่น่ายากหรอก
โอ้โหลื่นมาก ถ้าเตะนี่โดนยิงเลยนะ หืม ยังฝืดอะ หืม ได้อยู่ได้อยู่ ของไม่ได้เลยมันลื่นมาก มันลื่นมากเลย อุ้ย คำขาด กิน อุ้ยหัว อุ้ยโปเกมอนโปเกมอน
เลียได้เหรอ
เกมเหมือนพระเอก
ทำไมเหรอพระเอกในโกโกวา อย่างเงี้ยเหรอ เลียเหรอ เหรอคะ อ๋อเหมือนพระเอกในเรื่องสควิดเกมเลยเหรอ แม่ยังไม่เคยดูเลย
รอดทุกคนรอดทุกคนรอด เป็นกำลังใจให้หนูหน่อยนะเป็นกำลังให้คนแก้หน่อย เป็นกำลังใจให้คนแก้หน่อยนะ
จ้าโอเคเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้โมเอง อะไรลูก
ทุกคนจะยิงแน่เลยอ่ะ
ไม่ยิงหรอกเขาไม่ขาดซะหน่อยใครจะมายิง
ทุกคนขอโทษนะขอโทษนะที่ขาด แต่ถือว่าก็ดีอยู่ เบื่อ
ระวังนะ
โกโกวาโยกิกิเลสมิดา
ตรึด ใช่ปะลองนี้ปะ
ว้าย เป็นไง
อันนี้เป็นของกินที่แม่ชอบ
ไว้
พุดดิ้ง
แม่เขาบอกว่าแกะถุงก่อนแล้วก็ทำแบบนี้คว่ำบนจานแล้วก็เคาะตี
อืม
เอาขึ้นมันก็จะสวยๆ
ใช่ถูกต้องมันเป็นขนมอันนั้นลูก
แม่เคยดูกับโมเหรอ
ไม่เกี่ยวแม่ไม่ได้เคยดูแต่แม่ชอบกินแม่กินตั้งแต่แม่เป็นเด็กๆแล้ว
ทุกคน โอ้ได้แล้ว ขอโทษนะผู้ชมที่มันแตกนิดนึง
ทุกคน รอดูคลิปต่อไปของโมนะ จะมีขนมแบบนี้มาให้ดูด้วย
ทุกคนเสร็จแล้ว
ไหนดูซิเสร็จแล้วจริงปะ เสร็จแล้วก็ต้องหักออกมาได้ดิ ทำไมเจาะเสร็จแล้วมันไม่หลุดอ่ะ เราเจาะยังไง เจาะเป็นไหมเนี่ย
เลอะมือทุกคน
พรุ่งนี้ค่ะ วันนี้แค่อันนี้พอ แล้วอันนี้ล่ะ สรุปไม่สำเร็จนะทุกคน เพราะมันนิ่มแล้ว แต่ตอนเล่นที่ญี่ปุ่นอ่ะ มันเย็น มันแข็งมาก มันก็เลยสำเร็จ หลุดออกมาเป็นชิ้นๆเลย เดี๋ยวแม่จะเอาไปแช่ตู้เย็น เพราะว่าโมบิลยังเหลืออีก นี่ อีก3ลาย เดี๋ยวจะเอาไปแช่ตู้เย็น แล้วก็ให้มันแข็งๆ แล้วก็เจาะใหม่ นี่ไง นี่เจาะได้ ต้องแม่ทำ งับสิ
อย่าลืมกดติดตามช่องโมบิลนะให้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะทุกคน
จ๋า
อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะว่าอยากให้มันเป็นน้ำตาลเคลือบหรือให้มันเป็นช็อกโกแลต
<laughs> แม่ต้องไปหาซื้อน้ำตาลเคลือบให้ลูกเหรอเนี่ย กิ้งกิ้ง
กัน